EP หนึ่ง งานปฏิบัติธรรม งานปฏิบัติธรรม บ้าน เสาเล้านะครับ สิบวันนะครับ งานปฏิบัติ ตามงานปริวาสกรรมนะครับ สิบวัน บ้านเสาเล้านะครับ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ บริเวณ ป่าเต็มนะครับ สถานที่ครูบาอาจารย์ ที่มาเข้าปริวาสอยู่นะครับ เป็นป่า บริเวณนะครับ ป่าป่าเยอะมากนะครับ วันนี้ นะสถานเหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมนะครับ เสาเล้าเหนือนะครับ งานปฏิบัติธรรมงานปริวาสนะครับ วันนี้วันแรกนะครับ วันแรกของการปฏิบัติธรรมนะครับ เรามาดูกันนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เต็นท์นะครับ พักอาศัยอยู่นะครับ ดูป่านะครับนี่ ตัวนี้ติดกับห้วยปิงนะครับนี่ด้าน ทิศใต้นะครับ ติดกับห้วยปิงนะครับ ครูบาอาจารย์ก็อยู่ตามป่านี้นะครับ เป็นบริเวณวัดนะครับ เป็นบริเวณวัดอยู่ตามป่านะครับ พักอาศัยอยู่กลางเต็นท์อยู่กลางกดอยู่นะครับ ตามป่า นะบริเวณวัดนะครับ ติดห้วยนะครับ ติดห้วยนะครับ ก็พักอาศัยอยู่นี่ในป่า หน้าวัดครับ ดู ตัวนี้เป็นลานธรรมนะครับ ตรงนี้ด้านหน้า เป็นลานธรรมครับ ตอนนี้ ต้นไม้กำลังใหญ่นะครับ ปลูกป่านะสถานปฏิบัติธรรมครูบาอาจารย์ก็อยู่ตามนี้ครับ ครับ นะตรงนี้คือซุ้มประตูหน้าวัดประตูโค้งนะครับ นี่ดู สถานที่ปฏิบัติ เหมาะมากนะครับ ดู เข้าไปข้างในก็ ติดห้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ติดห้วยปิงนะครับ วัดนี้ ท่านปลูกต้นไม้นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ มีต้นยางนาต้นอะไรเยอะแยะนะครับ เนี่ยติดห้วยนะครับ ครูบาอาจารย์ก็ปัก เต็นท์ปักกดอยู่ตามนี้นะครับ นี่ น้ำเต็มนะครับ อากาศก็หนาวนะครับ ตอนนี้อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นอากาศหนาวมากนะครับ นี่ติดห้วยไปแล้วครับ ติดห้วยปิงครับ เนี่ยครูบาอาจารย์ก็อยู่ตามนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครเห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ นะ งานปฏิบัติธรรมงานปริวาสกรรมนะครับ ของสถานที่ก็พิกัดก็อยู่ที่ บ้านเสาเล้าเหนือนะครับ ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์นะครับจังหวัดนครพนม เป็นวันแรกนะครับของงาน เอามาถ่าย ดูบรรยากาศในสถานที่วัดนะครับ ตรงนี้เป็นดงไม้ ดูแล้วมีแต่ไม้ ไม้ดู่ไม้แดงนะครับตัวนี้ไม้ยางนานะครับเต็มไปหมดเลย ดงไม้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครเจอวิดีโอนี้คลิปนี้นะ นะ โอ้โห นี่ครูบาอาจารย์ก็อยู่ตามนี้นะครับ น่าจะเวลา สิบแปดนาฬิกาก็ จะมีสัญญาณระฆังนะครับ ปฏิบัติ ทำวัดสวดมนต์ปฏิบัตินะครับ ตัวนี้ ครูบาอาจารย์พักผ่อนนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ นี่เป็นห้วยนะครับ นี่ ปักเต็นท์ปักกดอยู่ตามนี้นะครับ ติดห้วยนะครับครูบาอาจารย์ก็อยู่ตามนี้นะครับ มาดูนะ เป็นห้วยนะครับ ท่านก็ปักกดปักเต็นท์อยู่พักผ่อน ตามนี้นะครับ ติดห้วยนะครับ ห้วยปิงนะครับ โอเคครับ นะฝาก กดติดตามด้วยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับมีอะไรแนะนำนะครับ โอเคนะครับ